ความคึกคะนองเป็นเหตุสังเกตด้วยการเจอผี คุณมีความคิดเห็นว่ายังไงคะ เรื่องนี้พี่ป๊อปได้มาเล่ากับทางรายการคืนเผาผีสดๆร้อนๆค่ะ เรื่องนี้มีประมาณว่าพี่คนหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าเก่งเป็นมือกลองในวงดนตรีวงหนึ่งแล้วกัน แล้วแกเหมือนอยากเล่นพิเรนค่ะ โดยการหลอกผีผู้หญิงที่อยู่ในนั้น ก็เลยทำการปีนต้นไม้ไปค่ะ จนพี่ผู้หญิงเนี่ยสติแตกวิ่งหนีหายไป แต่ในขณะที่พี่เก่งกำลังปีนต้นไม้ลงมาค่ะ แกดันตกต้นไม้ดังฟึบแล้วพี่เก่งได้หายตัวไปค่ะ เพื่อนทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็เลยรีบทำการหาตัวของพี่เก่งค่ะ จนไปเห็นพี่เก่งอยู่ตรงหลังต้นไม้ต้นหนึ่งค่ะ มีลักษณะที่นอนหมดสติเหมือนคนเมา หลังจากพี่เก่งฟื้นค่ะ ทุกคนก็เลยถามเรื่องราวว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วหายตัวไปได้ยังไง พี่เก่งก็เลยเล่าความทรงจำก่อนที่จะหมดสติไปค่ะ ประมาณว่าตอนที่แกกำลังจะปีนต้นไม้ไปเนี่ยที่จะแกล้งพี่ผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าเหมือนมีบันไดบันไดหนึ่งที่แกจะปีนต้นไม้ไปได้ แต่สรุปบันไดนั้นกลายเป็นศาลศาลหนึ่งที่ทำด้วยไม้ค่ะ ศาลศาลนั้นแกปีนขึ้นไปหลังจากที่แกปีนลงมา มันเหมือนกับการไปเหยียบและทำลายศาลศาลนั้นให้พังค่ะ หลังจากศาลพังได้ยินเสียงคนแก่ร้องด้วยสาเหตุนี้ค่ะ แล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไง เรื่องเต็มทั้งหมดจะน่ากลัวขนาดไหน ไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ชื่อเรื่องว่าคืนอุตริขนหัวลุกบอกเลยเรื่องนี้จึ้งมากๆ ไปติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ